กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม สอแสบงแห่งคนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ5 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ5 บาทปีพ.ศ.นี้นะครับท่าน เป็นเหรียญที่คมชัดแจ๋วพอสมควรนะครับดูสิครับเนี่ย แต่เสียอย่างเดียวที่ยังไม่ได้ทำการล้างนะครับท่านเราทำการล้างออกมาเมื่อไหร่แล้วก็ คมชัดแจ๋วเงาวับทีเดียวนั่นแหละครับคือราคาครับอยู่ตรงนั้นแหละครับท่านแต่ถ้าเป็นสภาพแบบนี้ ห้ามเด็ดขาดคืออย่าถ่ายรูปหรือว่าถ่ายวิดีโอในสภาพเหรียญแบบนี้ ไปให้เขาประเมินราคาเด็ดขาดครับท่านเราต้องทำการล้างก่อนครับ ถ้าส่งไปแบบนี้เขาไม่อ่านด้วยคำเราไม่อ่านคอมเมนต์เราด้วยซ้ำครับแล้วไม่อ่านโดยว่า เราส่งอะไรไปให้เขาเขาจะไม่ดูด้วยซ้ำครับถ้าเขาเห็นแค่แวบเดียวแค่นั้นเองครับ เพราะว่านักสะสมมืออาชีพนี่เขาจะต้องการสีเหรียญที่สวยงามเงาวับเท่านั้นครับท่านเท่าที่ผมสังเกตดูนะ เพราะว่าผมเคยส่งไปขายแล้วเอาแบบนี้นะครับไม่ได้ทำการล้างครับตีกลับมา ส่งรูปกลับมาครับ ส่งรูปไม่ดูไม่อะไรผมเลยแล้วทีนี้ ตอนนั้นผมส่งไปจริงๆครับไม่ได้พูดพร่ำทำเพลงเลยส่งไปครับ10 เหรียญครับ ที่เขาประกาศรับซื้อพอเจออย่างนี้ เขาให้ผมไปเอาเองครับผมก็ไม่รู้ไปเอาที่ไหนกันทีนี้ ผมเลยโอนเงินไปให้เขาครับ50 บาทค่าส่งคืนมา เพราะว่าผมเสียดายเหรียญครับถึงขายไม่ได้ ผมก็เอาเงินคืนดีกว่าผมเอาเหรียญคืนมาดีกว่าครับ ยอมเสียเงิน50 บาทโอ้นี่เขาก็ส่งมาให้ผมครับแบบนี้ครับ ผมไม่รู้หรอกครับว่าทำไมเขาเรียกกันแบบไหนกันแน่เอาสวยๆงามๆอย่างเดียวหรือเปล่าอันนี้ครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับเนี่ยเก้าเหลี่ยมนะครับนี่ครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่ 9ครับท่านแล้วมาดูบรมรูปองค์ท่านดูครับ สวยงามเหมือนกันนะครับเนี่ยองค์ท่านสวมชุดคุยครับเบื้องพระพักตร์ หันไปทางด้านซ้ายนะครับท่าน สังเกตดูดีนะครับแล้วมาดูขอบเฟืองครับโอ้โหขอบเฟืองเหรียญนี้ไม่มี คมชัดเจ๋วมากนะครับท่านไม่มีการสึกหรออะไรเลยนะครับคมชัดเจ๋วมากครับสำหรับขอบเฟืองครับ เป็นนิกเกิลผสมทองแดงนะครับเนี่ยนิกเกิลผสมทองแดงนะครับสวยงามเหมือนกันนะครับเนี่ยเหรียญแบบนี้หายากพอสมควรครับทั้งที่ผ่านการใช้มาอย่างยับเยินแต่ทำไมขอบเฟืองยังสวยงามอยู่ใสปิ๊งอยู่คมชัดเจ๋วอยู่แบบนี้ ไม่เก็บแบบนี้จะไปเก็บแบบไหนล่ะครับท่าน แล้วมาดูนี่ครับด้านหลังนะครับเนี่ย ประเทศไทยครับพ.ศ. 2542ครับท่าน2542นะครับ ส่วนตรงกลางนี่คือวัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามครับเนี่ย วัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามนะครับสวยงามเหมือนกันนะครับสำหรับวัดเบญจมบพิตรเนี่ย ต่ำลงมา อีกนิดนึงครับคือ5 บาทไทยแล้วก็5 บาทอาเหรียญครับ สำหรับเลข5 2ตัวนี้รู้สึกจะชัดเจ๋วมากครับสวยงามกว่ากันนะครับเนี่ย ก็ไม่มีการสึกรออะไรเลยครับเรามาดูอีกจุดหนึ่งครับนี่คือกระเบื้องครับกระเบื้องครับนี่ครับกระเบื้อง กระเบื้องสวยงามมากนะครับเห็นไหม ขีดรอยขีดตัวนี้ก็มีครับหัวใบไม้ขีดลงมาด้านนี้นี่ครับ ปกติจะไม่ค่อยมีนะครับสำหรับเหรียญ5 บาทไม่ว่าปีพศไหนก็แล้วแต่แต่เหรียญนี้เห็นชัดเจนครับ เป็นเหรียญที่สมบูรณ์แบบมากครับท่านสวยงามกว่ากันนะครับ สำหรับปีพศ 2542 เหรียญ5 บาทพระเศียรเล็กปีพศนี้นะครับท่าน ความหนาของเหรียญอยู่ที่24 มิลลิเมตรน้ำหนัก 7.5 กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ 50,760,000 เหรียญนะครับท่าน 50,760,000 เหรียญนี้นะครับท่านไม่ธรรมดานะครับ สำหรับ UNC ของข้อมูลเก่าที่เขาให้ข้อมูลเก่านะครับที่เขาให้มาในระดับ UNC ตกอยู่ที่เหรียญละ100 บาทครับท่าน ไม่ได้ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากนะครับท่าน UNC ตกอยู่ที่100 บาทนะครับท่านแต่ตอนนี้ราคาขยับขึ้นมาอีก20 บาทครับเป็น120 บาทครับท่าน สำหรับ UNC นะครับ แต่ว่าผ่านกันใช้ล่ะครับตกอยู่ที่เท่าไหร่ตกอยู่ที่เหรียญละ40 ถึง 60 บาทเท่านั้นเองครับท่าน จาก30 ถึง 50 บาท เป็น40 ถึง 60 บาทไปแล้วนะครับ